ถ้าเราปรับสูงเนี่ยมันก็ไม่กั้นไง
อ๋อให้มันได้สรีระของเราใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ปรับให้มันกั้นแบบนี้
โอเคครับ
ของลิก็ระยะนี้แหละโอเค แล้วก็เราก็ลองดูว่าตอนที่เราดึงอ่ะเอาให้แบบว่า มันมาประมาณแบบราวนมเราอ่ะประมาณนั้นถ้าเกิดว่าเราปรับสมมติเราปรับสูงเนี้ย
ครับผม
สมมติถ้าเราปรับสูงนะ มันก็จะแบบจะดึงมาด้านล่างอะไรเงี้ยมันก็
อืม
ได้อยู่นะแต่ว่า พี่แนะนำให้ปรับลงไปต่ำๆครับ
โอเค
โอเคแต่ของลิก็ดูนี้แหละ
ครับต่ำโอเคครับ
ใช่ปรับต่ำมันก็จะแบบลงประมาณเนี้ย ลงประมาณเนี้ยที่ว่ามันกำลังดี
ครับผม
โอเคเราก็จะเล่นทีละข้างหรือว่าแยกข้างก็ได้ครับเพราะว่าตัวเนี้ย มันแยกข้างเล่นได้
โอเค
สมมติถ้าเราเล่นทีละข้าง เราก็คือดึงลงมาเลยแบบนี้
อืม
เล่นทีละข้างก็ดีครับคือว่ามันจะโฟกัสกล้ามเนื้อดีแต่ว่าถ้าเล่นแนะนำก็เล่นสองข้างไปเลยจบไวดี อันนี้เราก็จับเข้ามาแคบสุดเลย
ครับผม
นี่ครับ แล้วเราก็เอา ลงมานะแล้วก็ท้องเราอะ ปิดเบาะไว้ครับ เราตัวตรงนะครับเราก็ยืดอกไว้อย่างนี้ เราก็หายใจเข้าครับ ดึงมาอย่างนี้
อึบ
หายใจออก แล้วก็เกร็งปีกหลังของเราไว้ตลอดเวลานะครับ นี้หายใจออกผ่อนลงพร้อมกับหายใจเข้านะครับ
อึบ
เก็บลมไว้ก่อนแล้วก็ หายใจออก
โอเค
หายใจเข้าครับ ดึงมาหายใจออก ประมาณนี้ครับ
ได้ปีกเต็มเต็ม
โอ้ปีกเต็มๆเลยตรงนี้เลยปีกนี้เลย
โอเค ขอบคุณครับ
โอเคครับ